ใช่
ตักแล้วสุกแล้วลูก
อ๋อ
ไอมันขึ้นให้ลบไอก่อน ดับแก๊สก่อน
อันนี้เรียกว่าตั้งกระดาน
ถ่ายรูปดูได้เลยลูก หยิบได้
สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บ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  สวัสดีค่ะมาพบกับมิวนะคะในช่องแม่มุ้ยกินแซ่บนะคะ วันนี้มิวจะพาทุกคนนะคะ ไปซื้อปูม้าสดนะคะ ที่ร้านประจำของแม่มุ้ยแซ่บในจังหวัดชลบุรีนะคะเดี๋ยวเส้นทางนะคะเป็นยังไงนะคะ ได้เลยค่ะ
Okay. Yeah.
เอาไซส์ใหญ่
เนี่ยห้าตัวโล นี่ตัวเมียนี่เรียกตัวผู้หยิบมัน
เอาตัวเล็ก กัดวะ
หยิบมันท่านี้ไม่หนีบเอาหยิบท่านี้อ่ะลูกหยิบไม่หนีบเออ กล้ามยื่นไปข้างหน้าเออ
ไม่หนีบ
อ่ะหยิบ อ่ะช่าง ได้โลไหมลูกดูดิ ถึงไหม
ได้ถึงเป๊ะ
เออมันจะห้าตัวโลนี่ก็ห้าตัวโล
อันนี้เรียกว่าตั้งกระดาน
ถ่ายรูปดูได้เลยลูก หยิบได้หมด เดี๋ยวพอเราต้มหมดนี่เสร็จขายปูต้มเสร็จเราถึงจะปูสดไปต้มต่อ อ่าถ่ายได้แล้วลูกตรงนู้นก็ถ่ายได้
อืม
ว่าเราปลดมาจากอวนสดๆแล้วก็
ครับ
มา วางกระมังนี่ก็มาต้มเออ
อ่า ได้
อันนี้ก็ไปดูเขาแกะปูจากอวนนะครับ
มันยังติดใจอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะเปิดหม้อนะที่จะไปกินกัน
อืม
จะให้ตาสอนหนูเพราะว่าหนูไปไม่รอด
ตาก็ปลดไม่ค่อยจะออกหรอก บางทีตาก็ต้องฉีก
จี้ก็ทำไงอะ
<laughs> ก็ขาดเลย
เออ ก็นั่นน่ะดิ หนูก็ทำโอนตาขาด ก็จะได้กิน ไปไม่มาเจอที่หน้าบ้าน
มาลูกป้าจะตักแล้ว
โอเคจ้า
จ้าป้าจะตักแล้วลูก
ไปไปดูกัน ใช่
ตักแล้วสุกแล้วลูก
อ๋อ
ไอมันขึ้นให้ลบไอก่อน มีสองเจ้า ของหนูมัดยางลูก ของอีกเจ้าไม่ได้มัดยาง เสร็จเรียบร้อย
เรื่อง
เดี๋ยวเขาสั่งมาสี่โหลเนี่ยรีบต้มให้เขาก่อน ดับแก๊สก่อน
ใช้น้ำทะเลต้มไม่ได้
อุ้ยน้ำเละไม่ได้สิลูก
เค็มเด้
น้ำเละเป็นเรื่องลูกค้าป้าหายหมด
ล่ะ
เออ
เค็ม
จะได้เค็มไง
มาเอาน้ำทะเลต้มมานะสวย
เค็มๆ
ของหนูนี่ได้ไปหกตัวมันหกโลขีดได้ไหม เพราะมันชั่งแล้วไม่พอ เห็นไหมของหนูมียางลูกนี่ ทำสัญลักษณ์ไว้ลูก โอเค หนึ่งสองสามอืมเดี๋ยวทุกคน ยางหมดไป
นี่ไง
ไหนวะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ แล้วก็หนึ่งสอง
มียางหลุดว่าไม่มีนะเออ
ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ยางหลุดไปเส้นของไอ้เจ้านี่มันหกตัว ถูกแล้ว ของเจ้านี่ก็ตัวเมียตัวนม
กำลังคิดอยู่ว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเราเอาใส่
ไม่ต้องใส่ถ้ามัน
จ้า
จ้าต้อง
ตาย
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
ถ้าเป็น
ต้อง
เลย
ยูทูบไม่ต้อง
จ่ายนะจ้าไม่จ่ายโดน มาสี่ร้อยลดให้สิบแปดบาท
ผมผมอยากได้ตัวนี้
เอาเดี๋ยว
เป็น
โลขีดลูก
ถ้าเป็นอยู่มันไม่ทน
แล้วเราเอาใส่อะไร
โลขีดลูกสี่ร้อยสิบแปดเอามาสี่ร้อย
ยูทูบ
รถอ่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
มีคนเอาอย่างนี้
กินทุกวันเลยเนี่ย
ยังยังยัง
อร่อย
ป้า ผมอยากได้ตัวเนี้ย
รับประกันสด อ่ะขอบใจลูกจ้ะ
ลองลองถ้าถ้าถ้าจะเอา
อ่ะของนมได้แล้วลูก
กระเบอ
สองร้อยยี่สิบลูก
ปูดำ
ใช่ผมอยากได้
ไอเล
ไอเลคืออะไร
ไม่เขาจะ
หกขีด
ถ้าน็อก
ไอเล
ปูเล
ไปแล้วไม่อร่อยปูอะ
ปูทะเล
เออไข่ดำเปี้ย
เปล่าไปแบบนี้ไม่เป็นไรอย่าไป
ไข่ดำด้วย
เขา
อยู่
น็อกมันมันไม่
ถ่ายแล้ว
อยู่ได้สองวันไม่ตายรับประกัน
ตายหรอก กัดกระตา
ระวังหนีบมือขาดนะ
เออ
มันหนิบนะ
เดี๋ยวไปสนเขาอีกเดี๋ยวใส่ถุงยาก
เออ
โอ้ดูก่อน
ก็จริงใส่ถุงยาก
นั่นแหละสองร้อย
โอ้
ไม่เป็นไร
ยี่สิบตัวนั้นนะ
ถ่ายรูปให้เมียดูก่อน
อยู่สองวันไม่ตาย ยกเว้นถ้ามดแดงกัดตายเรียบร้อยตายเลยมันแพ้มดแดง
ตัว สองร้อยยี่สิบ
จริงอะ
จริง
แล้วก็ยุงให้
เอาเอาตัวนี้ด้วยเนี่ย
ขยุง อ่ะด้วยใช่ไหม
อืม
อ่ะหวานหวานกุ้งมาจับฉันไม่กล้าจับ
<laughs>
ก้องหวานจับไอ้เหลน้อยไม่กล้าจับ
เลย
ตัวเบลอ
ถุงรถ กล้าจับด้วย อย่าให้กุ้งมันจับ
อุ๊ยอุ๊ย มันกระพริบตาด้วย
ก็มันเป็นนะอย่าให้กุ้งมันจับ
ไม่อย่าอย่าอย่าไปน็อกมันถ้าน็อกมันตายแล้วไม่อร่อย
อยู่ได้สองวันแล้วจ้ะ เอาเดี๋ยวสวมให้ฉันลูกอ่ะไม่ต้อง
อ๋อ
โอ้ต้องมีจ้าม
กลัวมีกิน
เออ
เออถ้าจับ
เออใส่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 
เนี่ยไข่ตัวนี้
อย่าเพิ่งปล่อยนะ
ปลูกให้หน่อย
เดี๋ยวโดนมือเจ๊
ช่วย
ผูกไม่เป็นนะ
ผมไม่เป็น
เลอ
เลยวิชามาแล้วเอา
ขายได้ทง
เลอ
น้องแข่งต้มเลย
ไปเขาเอาไปเป็น
ถ้าจับเป็น
เออเห็นไหมอยู่สองวันไม่ตาย
ว่าเราจะต้มมันน้ำแข็ง
อ๋อจะต้มน้ำแข็งก่อนนะ
ตอนต้มมาไอ้น้องน้ำแข็งแม่ปูมา
โอเคโอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวว่าต้มลำปล่อยกล้าม
อ้าวรู้เรื่อง
เลย
จ๋าอันนี้เป็นร้านปูม้านะคะ ที่
จ้า
แม่มุ้ยนะคะ กินประจำนะคะ
จ้า
อันนี้ก็คือให้ยายบอกพิกัดร้านนิดนึง
มาจากประจวบ
อ่า
แล้วก็ข้ามสะพานลงมา
อืมตามมา
เออแล้วก็มาถึงร้านรับลม แล้วก็มาศูนย์ฝึก
เออ เออ
แล้วพอถึงศาลเจ้าคุณพ่อของไรก็ถึงร้านยายเลย
ได้ร้านแรกเลยนะคะ
จ้ะ
อยู่ตรงหัวโค้งทางเข้าอ่าวน้อย
จ้ะ เออ ที่มี ที่คำเทศเยอะๆเออ
เออมีต้นมะขามเทศอ่ะ
เออ
ชื่อยายดำรงนะ
เออพอถึงศาลเจ้าคุณพ่อของไรก็ถึงยายแล้ว
มาได้เลย ฝากเบอร์นิดนึง
ศูนย์แปดเจ็ดห้าสามหนึ่งเจ็ดห้าห้าแปดจ้ะ
โทรมาสั่งปูได้แต่อย่าโทรมาจีบนะ
นาน ต้องจีบลูกสองแล้ว
ขอบคุณค่ะโอเค ค่ะ
จ้าจ้า ต้องจีบมันนะลูกส่องแล้วนะ
เออ
เอาดูมันต่อยรถทีเนี้ยหวาดเสียวไหม โอ้โห ถอยจูบมันเลย